สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูก็จะได้มาสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ คุณครูก็จะมาทบทวนเรื่องความรักและความผูกพันในครอบครัว สมาชิกในครอบครัว ครอบครัวเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก เราเกิดและเจริญเติบโตในครอบครัว โดยพ่อแม่ผู้ปกครองเป็นผู้เลี้ยงดู ชีวิตส่วนใหญ่ของเราจึงอยู่กับครอบครัว ครอบครัวไทยในสังคมปัจจุบันมีลักษณะของครอบครัวที่หลากหลาย เช่นครอบครัวเดี่ยว ครอบครัวขยาย เป็นต้นนะคะ ความรักความผูกพันในสมาชิกในครอบครัวมีดังนี้นะคะ 1. สมาชิกในครอบครัวเกี่ยวข้องกันทางสายเลือด 2. สมาชิกในครอบครัวมีความรักใคร่สามัคคี ไม่ทะเลาะกัน 3. สมาชิกในครอบครัวได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน เช่นการปลูกต้นไม้ การทำความสะอาดบ้านนะคะ 4. สมาชิกในครอบครัวให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทำให้เกิดความรักและความสามัคคีในครอบครัว เช่น พี่เลี้ยงน้อง เป็นต้น 5. พ่อแม่ผู้ปกครองหรือปู่ย่าตายาย อบรมสั่งสอนให้ลูกหลานเป็นคนดีนะคะ การปฏิบัติตนเป็นเด็กดีของครอบครัวนะคะ เด็กๆมีดังนี้ 1. เคารพเชื่อฟังพ่อแม่ 2. มีกิริยามารยาทที่สุภาพอ่อนน้อม 3. ขยันและตั้งใจเรียนหนังสือ 4. รู้จักดูแลสุขภาพของตนเอง 5. ช่วยเหลืองานต่างๆในบ้าน เช่นกวาดบ้านล้างจานเลี้ยงน้อง 6. ไม่กระทำสิ่งที่ผิดหรือเป็นอันตรายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปร้องเพลงเด็กดีพร้อมกันแล้วเราจะทำใบงานนะคะ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือ ศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน
ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้าน
แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา
10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
ภาระงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบประเมินตัวชี้วัดพ 2.1 ป 1/1 นะคะ เราก็จะมาดูคำชี้แจงพร้อมกัน ให้นักเรียนอ่านข้อความดังนี้ แล้วนำคำตอบตัวอักษร เติมลงในตารางให้ถูกต้อง คุณครูก็จะมีอยู่2ตารางนะคะ ตารางที่1ครอบครัวที่มีสมาชิกมีความรักความผูกพันต่อกันตารางที่2ความรักที่มีสมาชิกไม่มีความรักความผูกพันต่อกันนะคะ ครูก็มีตัวอย่างให้ อย่างเช่นข้อกสมาชิกในครอบครัวเกี่ยวข้องกันทางสายเลือด นักเรียนก็นำอักษรกไก่มาเติมลงในตารางที่1ใช่ไหมคะ ต่อไปข้อขอไข่ สมาชิกในครอบครัวทะเลาะกัน นักเรียนก็นำมาเติมลงในตารางที่2ก็คือครอบครัวที่มีสมาชิกไม่มีความรักความผูกพันต่อกันนะคะ ดังนั้น ส่วนข้ออื่นๆที่เหลือ คุณครูก็ขอให้น้องๆ อ่านแล้วก็ลงมือทำตั้งใจทำงานด้วยนะคะ เด็กๆทุกคนเป็นเด็กดีค่ะสำหรับในวันนี้คุณครูก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ